อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ PowerPay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือแอดไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะ ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม Counter Side นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆครับมาลุย Shadow Hall Palace ชั้นที่ สี่ นะครับ ในคอนเซปต์ที่จะใช้ทีม auto นะครับ เอาล่ะ ไปลุยกันเลยครับสำหรับห้องแรกนะครับจะห้ามใช้ตัวสายป้องกันนะครับ
모든 위협은 근절한다. 단 출격합니다.
ศัตรูเป็นเครื่องจักรเยอะนะครับ ก็เลยเอาเลจิน่าลงนะ
중지된 지식을 갈고 조심 마무리 차갑게 정지하세요. 영. 수 없는 것까지 이것이야말로
สำหรับด่านนี้ใครมียูนาอเวกก็สามารถใช้แทนชิพยุได้เลยนะครับ จะจบไวมาก สำหรับด่านนี้จะแบนตัว support นะครับ
전하세요.
겁먹지 마세요.
สำหรับห้องที่สามจะไม่สามารถใช้ตัวละคร sniper ได้นะครับสำหรับห้องที่สามจะไม่สามารถใช้ตัวละคร
모든 위협은 근절한 늦었어. 조심히 먹으렴. 도망치지 마.
sniper ได้นะครับสำ
모든 위협은 근절한 늦었어. 조심히 먹으렴. 도망치지 마.
가만히 있어.
สำหรับห้องที่สี่นะครับ ก็จำกัดคอร์สครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะ
꼼짝마. 경찰이 된다. 요약 필요하신 분? 다녀올게요, 선생님. 겁먹지 마세요. 조심히 막을 비비세요.
ห้องสุดท้ายนะครับ ห้องที่ห้านะ ก็จะกำจัดคอร์สนะครับ ยี่สิบห้า แล้วก็ห้ามใช้ตัว awake นะครับ
꼼짝마. 경찰이 된다. 합니다.
눈을 달아.
เอาละครับ เป็นไงบ้างครับกับ การลงด่าน Shadow Hall Palace ที่ สี่ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าไม่จำเป็นต้องใช้ตัว Awake เลยนะครับ ก็สามารถผ่านได้นะครับ Shadow Hall เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเร็วที่สุดนะครับ ขอแค่ผ่านก็เพียงพอแล้วนะครับ ที่จะได้ของรางวัลครบนะครับ ฉะนั้น ก็คิดว่าทีมที่ผมจัดเนี่ย น่าจะเอามาใช้ได้กับ ผู้เล่นทุกคนเลยนะครับ เพราะว่า ยูนิตพวกที่ผมเอาลงเนี่ยก็ ค่อนข้างหาได้ไม่ยากนะครับ ส่วนลูดมิลล่าเนี่ยถ้าเกิดใครไม่มีนะครับ ก็เป็นโรซาเลียหรือว่าเป็นเจนัสก็ได้นะครับ พอดี ไอ ดี นี้ไม่มีโรซาเลียนะ แล้วก็เจนัสยังอัพไม่เต็มนะครับ ก็เลย ไม่ได้ใช้นะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็คิดเห็นกันอย่างไรนะครับ คอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับ ว่าบางทีอาจจะใช้ทีมนู้นทีมนี้ผ่านเร็วเลยก็สามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เล่นด้วยกันได้นะครับผม โอเค งั้นสำหรับคลิปวันนี้ครับ ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย